พามาปั่นจักรยานกันครับ ใครอยากมาออกกำลังกายนะครับ มาได้นะครับสวนสุขภาพนะครับ ธรรมศาสตร์ นี่ อากาศดีๆนะครับ เย็นๆ แดดร่มๆ ให้ดีมาสักห้าโมงนะครับ ห้าโมง สี่ห้าโมง แดดร่ม คนก็ไม่เยอะด้วยนะที่นี่ คนน้อย อากาศดีต้นไม้ก็เยอะนะครับ เป็นไรอะ
อัดวิดีโอหน่อย
<laughs> อากาศดีมากนะครับ เราจักรยานมา เช่าจักรยานมา ครึ่งชั่วโมงสิบบาท ก็ถูก <laughs> นี่ได้กึ่งไฟฟ้ามานะ แต่มัน มันไม่ค่อยได้ใช้แรงเท่าไหร่ ปั่นนิดเดียว ไปลิฟต์เลย <laughs> แต่ก็ยังดีนะ ดีกว่าเดินนะเหนื่อย <laughs> โอ๊ย มีเสียงนกร้องด้วยนะ กาเหว่ากาว่าวกาว่าวอยู่ <laughs> อากาศดีมาก ให้ดีๆตอนเช้านะ ตอนเช้าๆคิดว่าน่าจะแบบอากาศดีมาก เดี๋ยวต้องลองมาตอนเช้าๆดู เดี๋ยววันไหนมาตอนเช้าๆจะถ่ายให้ดูนะ น่าจะสดชื่นอ่ะ สดชื่นกว่านี้เยอะเลย แต่ตอนนี้มันก็สบายนะ เย็นสบาย แล้วช่วงนี้หน้าหนาวด้วยเนาะ โอ้โห อากาศดีเลยอะนะ ต้นไม้เยอะครับในนี้ สดชื่นเหมือนอยู่บ้านนอกอ่ะ <laughs> ใครบ้านนอกมาทำงานในเมืองนะ ก็อาศัยมาอยู่ตามสวนสาธารณะเนาะ ก็จะ อืม สดชื่นกว่า อยู่กับรถกับเรือกับรถติดทั้งวันเบื่อนะ มาเจออากาศสดชื่นแบบนี้ค่อยชั่วหน่อยเนาะ ไปเลยไปเลย สวนสุขภาพ อุ๊ย ขึ้นเนินขึ้นเนิน อุ๊ย อุ๊ย ไปเลยไปเลย อ้าว <laughs> ลืม <laughs> ไม่ได้ขี่นาน โอ้ยโอ้ยโอ้ย อุ้ย ชึบ อือหือ รถแรง ใครจะมาออกกำลังกายแถวนี้ได้นะครับ ธรรมศาสตร์ นี่มีจะปั่นจักรยานนะครับใครจะมาเดินมาวิ่งก็ได้นะ นี่บรรยากาศดีเย็นๆเช้าๆเย็นๆนะครับ อากาศดีมาก มันจะสั่นๆหน่อยนะครับ <laughs> ขากล้องไม่ดี อืมแต่ทางเขาดีนะ นี่ มีเลนจักรยานโดยเฉพาะเลย หรือว่าใครจะมาวิ่งก็ได้นะครับ เขาจะแยกออกจากถนนเลยนะ เลนคนวิ่งกับเลนรถ โน้นเลนรถ นี่ นี่เลนเราเลนจักรยานกับเลนวิ่ง สดชื่น โอ้ได้คันรถไฟฟ้าแรง <laughs> ปั่นนิดเดียววิ่งจูดเลย นางหวานตามไม่ทันละ <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับ